สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับพี่
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเตะบอลที่ลาวกันใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นะ เป็นยังไงเตรียมความพร้อมหรือยัง
พร้อมครับผม
เหรอ
พี่เอพร้อมไหมพี่
พร้อมครับ
บรรยากาศเดิมๆครับเหมือนสมัยเด็กนั่งกับท้ายกระบะเตะบอลครับแต่ครั้งนี้เราจะไปไหนนะครับพี่
จนกว่าจะพวกผม
วันนี้เสื้อพร้อมไหมพี่พี่จุดพี่
พร้อมพร้อมพร้อม
เสื้อวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรพี่
กีฬาครับสีเหลืองครับ
เอาตัวนี้เหรอพี่
ตัวนี้แหละ
โอ้โห สตาร์ทแล้วพี่สตาร์ทอยู่ไหนครับ
สตาร์ทเหรอ
อยู่ไหนครับรองเท้าพี่
ครับอยู่ในนี้ครับเตรียมพร้อม
ไม่ลืมเลยนะครับพี่
ไม่ลืมครับ
โอ้โห นึกว่าอยู่ขอนแก่นครับพี่ลูกสองลูกสาว
นี่ไม่ได้นี่มีตัวกันเกมวันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเราตีเงินไว้ก่อน
ไปทำไม
เขาบอกว่าจอดไม่ได้บอกงั้น
ทำไมจอดไม่ได้ไม่จอดทั้งคืน
ไม่ลงสิกลับมาแล้วพี่
เอองั้นตีเงินไปเลยกัน
จอดไม่ได้ทำไมจอดได้อยู่
คือผมว่าถึงได้เลย จอดตลอด
ประสบการณ์กับข้ามลาวในรอบ3 ปีครับ
ในรอบ3 ปีครับ
มีได้ไม่ได้มีลูก มีเมียที่นั่นไหมครับพี่
น่าจะกำลังน่าจะเข้าอนุบาลแล้วตอนนี้
โอเค
สวัสดีครับ
เอามองหาพี่ตีอยู่ โอ้โห
พร้อมพร้อมพร้อมเสมอพร้อม 100%
ไปกันแล้วมา เดี๋ยว นี่ดู กระเป๋าผู้จัดการทีมครับ
หิ้วเหมือนไอ้อะไรนะไอ้ปลาตากแห้งอ่ะ
กลับบ้านเลย
วันนี้วงการฟุตบอลลาวต้องลุกเป็นไฟ นี่เราพากีฬาเรา มาเต็มที่
พี่หนุ่มถึงแน่ยังพี่ฝนน่าจะตกนะพี่
ฮะ
ไฟอะไรจะไหม้ไหม ถึงฝั่งลาวแล้วนะครับผม เหลือแค่ไป ปั๊มบัตรผ่านแดนนะครับ แล้วก็ขึ้นรถไป ถึงแล้วครับพี่ใช้เวลากี่นาทีพี่ข้ามมา
ข้ามมาใช้เวลาประมาณ 2.2 นาทีครึ่งครับ เร็วมากเร็วมาก เราต้องไปกรอกไป ถ้ามีพาสปอร์ตเราต้องไปกรอกไปนะครับ
นี่แหละพี่ผมเรียกเอาใบเขียวมาพี่ผมต้องไปกรอกใบนี้เอาบัตรผ่านแดนง่ายกว่าถ้าอยู่ในเวียง
ขอใบก่อน หาใบไม่เท่าไหร่ครับหาปากกานี่หายากมากครับ
<laughs> เดี๋ยวเอานี่ก่อนพี่นี่ครับเรา ผ่านมาแล้ว ด่านตรวจต้องไปถ่ายเอกสาร ตรงนู้น นะครับประมาณ10 บาทหรือ 2,000 กีบ โทรศัพท์เราใส่ซิมแล้วตู้นี้นะครับใส่ซิม โอเคต่อไป ขึ้นรถ โอเค ไปก็ อะไรพี่
เขียนได้เท่าไหร่สี่เท่าไหร่
แลกเหรียญแล้วพี่ ตอนนี้มัน
ไม่ตะกี้ทำอะไร
อ๋อผมใส่ซิมพี่
อ๋อใส่ซิม
เนี่ยถ้าแลกเงินตู้นู้นพี่ จะแลกไหมพี่
คนแรกเยอะ
ไม่ผมไปใส่ซิมพี่ ถ้าแลกเงินแลกตรงนี้เนี่ย
แลกแล้วบ่ลูก
อ๋อยังครับ พี่แลกยังพี่
แลกแล้ว
ได้เรทเท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่
482หรือ485
เฮ้ยก็โอเคอยู่นะพี่
ตัวเล็กๆเข้าไป
โอ้ครับพี่ โอเคครับ
วิ่งนะอย่าวิ่งพ้นอย่างเดียวนะต้องเตะขาคู่ต่อสู้ด้วย
เราพี่
เอ้า เราจะเดินทางไปไหนกันครับ
สนามอะไรครับพี่ใช้เชษฐาใช่ไหมพี่
จากเรือไป
โอ้โห
ดอนนกขุมครับ
โอ้อลังการ
ถึงแล้วนะครับ โอเคครับถึงแล้วนะครับ สนามฟุตบอล ของ บ้านนาพี่หนุ่มนะครับผม
เป็นไงครับ
อันนี้สนามที่ไหนนะครับพี่
วันนี้ พี่ไม่รู้ต้องถาม
อ่ะพี่หนุ่มสนามครับ
นี่สนามของ พรเพ็งพี่ภูผา PV 3P ครับ
อยู่ที่ไหนของเวียงจันทน์ครับพี่
อยู่แถวดอนนกคุ้มนะครับ ดอนนกคุ้ม
เอาเห็นข้างหลังนี้มีสนามเทนนิสด้วยนี่ครับ
ใช่ครับมีสนามนี้ด้วยครับ นี่ก็จะมี academy แล้วก็ ส่งเข้าทำการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาอยู่ครับ มีอะไรหรอ เรียบร้อย
อะไรวะ
แม่งกูสาวจองนะ
โอ้โห
ก็ชนะเลยว่ะ
โอ้โห
เรียบร้อย
เอ้ย เฮ้ย
40 15แล้วมันจะได้ไปไหมเนี่ย
ผมขอเปลี่ยนเลยพี่ไม่เอาเลยพี่ โอ้โหแรงเหลือขนาดนี้พี่
ทำไมเทพี่อย่างนี้
ให้พี่ไปตีปิงปองดีกว่าพี่มา กลับไปตีปิงปองดีกว่าครับ
เฮ้ยผม
เป็นไงพี่พร้อมไหมครับพี่
พร้อมครับ
หลังจากที่ warm เทนนิสมา1 ชั่วโมงเต็มครับ
รู้สึกว่าตอนนี้ฟิตปังเลย ฟิตมาก
ไปครับ โอ้โหสีฟ้าทั้งชุด โอ้ ครับ โอ้โห อ้าวเป็นชุดแล้วเหรอพี่
เดี๋ยวนะครับแต่อยู่ในใจเสมอครับ
เอาโชว์เสื้อแล้วพี่เมื่อกี้ยังไม่ออกกล้องครับ โอ้โหเก็บซะแล้วครับผม
นี่ครับ
อากาศพอดีเย็นเนาะ อากาศพอดีเย็นชุ่มๆเนาะ
นี่ครับกว่าผมจะได้มานะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ผ้าเช็ดรถใช่ไหมครับพี่
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว
เป็นสโมสรที่ผมใฝ่ฝัน
สโมสรที่ผมใฝ่ฝันมานานนะครับ ครับผมไม่เน้นแข่งขันนะครับผมเน้นกินดื่ม
โอเคครับผม
ครับตอบโจทย์ผมมากเลยครับสโมสรนี้
ครับ ไปจัดตุ้ย อีกหนึ่งตัวจี๊ดจาก ฝั่งหนองคายนะครับผม
ตัวจี๊ด
พี่เฮงนะครับผม แต่ถ้าเบอร์ อยู่ฝั่งไทยต้องเป็น โน44เท่านั้นนะครับผม 4อย่างเดียวครับ
ไซส์
<laughs> oversize ครับ
ดันเลย
นี่เป็นไงพี่ โอ้โห โอ้โห จบได้จบสวย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเตะบอลกระชับมิตรวันนี้ โอ้ ใช้ได้ครับ บรรยากาศ ไงบ้างพี่ชอบพี่
ถือว่า บรรยากาศสุดยอดมาก
ฟอร์มการเล่นวันนี้ยิงไปกี่ลูกครับ
โอ้ยิงไปน่าจะไม่ต่ำกว่า3นะ
ผมยิงให้ลูกแรกนะ
ที่ยิงออกอ่ะ ที่ยิง
ผมยิงลูกแรกครับ
เอาลูกที่เหลือแล้วพี่
เอายิงหมด
สำหรับกิจกรรมฟุตบอลเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น กินเลี้ยงสังสรรค์นะครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ เบยลาวนะครับหรือเบียร์ลาวนะครับผม เป็นครับพี่นายกระต่ายครับพี่วันนี้
เยี่ยม
โอ้โห
วันนี้จะกลับกี่โมง
โอเคครับ ก็ต้องกลับถึงด่านก่อน4 ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวรถหมดครับ
เหนื่อยเหนื่อยวันนี้เหนื่อย
ครับพี่
ไก่ใต้น้ำ
ดูครับผมวันนี้อันนี้อะไรนี่พี่
ไม่รู้ว่ะ
โยยไก่โย้ยไก่ป่ะพี่หรือว่า
ไก่หรือว่า
ไก่ย้อย
ไก่โย้ยแล้วก็
ปิ้งเป็ด
ปิ้งไก่ครับ
ปิ้งเป็ด
แล้วก็อ๋อเป็ดแล้วพี่
เป็ด
อันนี้อะไร
เลือดแปลงเป็ด
เลือดแปลงเป็ดครับ
แปลง
โอเคครับ
อันนั้นคืออะไร อันนี้คืออะไร
ไก่เหมือนกันเลย
โย้ยไก่ ไก่หรือเป็ด
ไก่หรือเป็ด
ไอ้พวกเนี่ยครับผม
ใจได้หลาย
รจนา เร็วมาก
อวยพรมันด้วยนะ คุณพูดอะไรก่อน
ตอนนี้เรา จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
ทำมาทันเที่ยวรถสุดท้ายพอดีครับ
น่าจะเป็นคันสุดท้ายพอดี
ใช่ไหมพี่เที่ยวรถคันสุดท้ายใช่ไหม
ตอนนี้เหลือรอบสุดท้ายนะครับผมถ้าหมดแล้วก็หมดเลยครับน้อยนอนได้นอนเวียงจันทน์แน่นอนครับ
หนุ่มพูดสรุปเลยครับพี่แมตช์
วันนี้ ผมก็ได้พาทีมงานจิราแอนร่ำรวย ไปฟาดแข่งกับทีมนานาชาติของเรานะครับก็มีอดีตทีมชาติทั้งลาวและเกาหลี วันนี้เราก็สู้เต็มที่ละเราต้องกลับไปทำการบ้านใหม่เพื่อ จะกลับมาคว้าชัย
โอเค
วันนี้นะครับเราก็ กำลังเดินทางกลับ สู่ภูมิลำเนาของเรานะครับก็คือประเทศไทยดินแดนแห่งสยาม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ใหญ่แล้วนะครับพี่แจนนะครับเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท.
2-1แล้ว 2-1แล้ว
ก็
โอ้
พี่ครับพี่
เอาเลย
ครับพี่ใหญ่
แล้วเมื่อไหร่จะ 3-1 พี่
ยังครับจะต้องเป็น 4-1 ก่อนครับ
เอ้าสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเอาพี่วอยไปเที่ยวไหนพี่
มาจากวังเวียงมาจากวังเวียง
โอ้เห็นลงรูปอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ไปกี่วันพี่
5 วัน 1 คืน
ฮะเดี๋ยว
เดี๋ยว
5 วัน
ยังไง5 วัน 1 คืน เดี๋ยว
นอนคืนเดียว
โอ้นอนหนึ่งคืนได้
อ๋อที่เหลือคือไม่ได้นอน
ไม่นอนน้ำใช่ได้ขึ้นไหมพี่ น้ำใช่
ไปไหนกันมา
เอาไปเตะบอลนะพี่
คราวนี้ไปวังเวียงมา
น้ำใช่ได้ขึ้นไหมพี่
ฝนตกไม่ได้ขึ้น
อ๋อเหรอครับโอ้ ผมไปอาทิตย์ก่อนเองนะพี่ ใช่พี่
เพิ่งเคยได้ เพิ่งเคยได้ยินครับ5 วัน 1 คืนเนี่ย
พี่ตีนั่งก่อนเลยครับพี่โอ้โห วันนี้ยิงน้อยแล้วพี่ยังทำแบบนี้เหรอครับ
วันนี้ทำลายสถิติไม่ได้ยิงแค่ลูกเดียวแต่ก็ทำเพื่อทีมนะครับ ทำเพื่อทีม
ใคร assist พี่
เสียดุม assist ผมยิงได้แค่นี้แหละ
แย่งจากเท้าเกาหลี
ก็ไม่ต้องถามว่าทำเพื่อทีมเราหรือทำเพื่อทีมเขา
แต่เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่นะพี่จบสกอร์เท่าไหร่ครับ
8-3 ครับ
อะไรกับเราครับ
กองหน้าอย่างนี้กลับไปขายไก่ดีกว่านะครับผมบอกเลยครับ อันนี้สกอร์ไรสกอร์นะครับ1-2นะครับ
โอ้โห
นี่ครับ ผมเป็น เขยลาว แนะนำครับผมมาที่ลาวมาดื่มเบียร์ลาวนะครับ สุดยอดสุดยอดแห่งเมืองเบียร์ ก็วันนี้ผมขอสรุปนะครับ วันนี้ผมก็ได้พา คณะ ทีมงานจิราร่ำรวยนะครับ มาเตะ ฟุตบอลเพื่อกระชับมิตรนะครับ ที่สนามบ้านอาผมเองนะครับ ก็มีสนามที่นี่นะครับ ก็สนุกเฮฮาก็ดีใจครับที่ ทีมงานของเรา ทุกคนครับมีความสุขครับผม ก็ยังไงก็ดูเฮียท็อปด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของ เสี่ยหนุ่มที่พามาเปิดโลกกว้างครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวพี่ปิดเลยครับพี่
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณนะครับที่ ติดตามทีมเล็กๆ ที่ชื่อทีมจิราตอนนี้เราก็มีพันธมิตรเราคือร่ำรวยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่ หลายๆท่านก็ให้กำลังใจเราเพื่อสู้ต่อไปเพื่อที่เป็น ตัวอย่างในการทำทีมฟุตบอลเพื่อสานสัมพันธ์กระชับมิตรนะครับเตะ ไม่หวังเพื่อชนะมาก ไม่ทำให้เพื่อนเจ็บ ไม่ทำให้ หลายๆ คนต้องเสียโอกาสในหน้าที่การงาน แต่เรามาเตะเพื่อกระชับมิตร กระชับมิตรนี้ไม่ใช่ว่า เตะ แบบ อ่อยๆเอื่อยๆนะครับ แต่เตะจริงจังตามระบบระเบียบทำให้เด็กมันดูครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
โอ้ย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 
ทำไมเรียกเหมือนกีฬา
เรามาเตะบอลทีไรเรากลับเมื่อทีเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงฝั่งไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะปิด EP นี้ที่หน้าด่านนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเตะที่ไหนต่อเดี๋ยวโปรดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับ